บอกเลยลื่นจัดจัด โอ้โอ้ใจเย็นเพื่อนแตกหนึ่งแตกสอง แตกไปแตกไป
You have defeated an enemy.
เอาไหมล่ะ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 สวยสามสิบสี่เฟรมสามสิบสามเฟรมก็มีนะฮะใช้ไฟยิงมันดิมันน่าจะแพ้ธาตุไฟฟับตุ้มโอ้โหลงมาสิบสามเฟรมเหมือนกันครับ มาครับเรามาทดสอบเกมบน Redmi Note สิบเอ็ด Pro กันดีกว่ารุ่นธรรมดาที่เป็น สี่จี เนาะแน่นอนรุ่นนี้ใช้ชิปเซ็ต MediaTek HELIO จี เก้าสิบหก ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่จะเล่นเกมจริงๆนะครับบน Redmi Note สิบเอ็ด Pro รุ่นนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนเข้าไปที่เกม Turbo เพราะว่าในเกม Turbo เนี่ยเวลาที่เราเล่นเกมนะครับเราจะสามารถที่จะตั้งค่าการใช้งานเกมต่างๆได้นะครับอยากจะให้เข้ามาตั้งค่าพวกการทัชให้มันทัชเร็วขึ้นเนี่ยทัชเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะตั้งค่าไว้ทุกเกมก็แล้วกันจะได้ทัชเร็วๆแล้วก็จะได้บอกความรู้สึกของเพื่อนๆได้นะครับยังไงเข้ามารับชมนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็แล้วกันมาเริ่มกันที่ Call of Duty Mobile ก่อนก็แล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูการตั้งค่าของเกมนี้ก่อนก็แล้วกันการตั้งค่ากราฟิกเราจะสามารถเปิดได้สูงสุดคือระดับ Medium ส่วน frame rate อยู่ระดับ High แต่เรามาลองทดสอบดีกว่าว่าจะเล่นได้ลื่นขนาดไหนตอนนี้ก็ผ่านมาสามนาทีแล้วนะฮะหลังจากที่ผมเข้าเกมแบตจาก เก้าสิบหก ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้ผมปรับภาพ frame rate อะไรทุกอย่างสูงสุดแล้วนะคนดู frame rate กันเอาเองนะครับตอนนี้วิ่งอยู่ ห้าสิบแปด หกสิบ นะ เห็นกันหรือเปล่า นี่บอกเลยลื่นจัดจัด โอ้โอ้ใจเย็นเพื่อนแตกหนึ่งแตกสองแตกสองครับแตกสองค่อยๆเนิร์ฟไป รีบมากไม่ดี เฮ้ยเอ้ยเหมือนแวบๆอะไรแวบๆมีอะไรแวบๆไหม มีปืนโหดๆไหมโอ้ยมันยิงผมมา โอ้ทัดดีมากครับพอเราเข้าไปปรับทัดในเกมโทโบอ่ะบอกเลยทัดติดนิ้วมากทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าจะให้ touch sampling rate มาสามร้อยหกสิบเฮิร์ตซ์นะครับ สามร้อยหกสิบเฮิร์ตซ์นะไม่ใช่สามร้อยหกสิบเนิร์ฟ <laughs> ขออภัย กระสุนหมดแล้ว ลื่นมากบอกเลยลื่นจะจัด frame rate ห้าสิบเก้า หกสิบนิ่งๆเลยครับ ไปไหนวะ ไปไหนกันแล้ว ระเบิดลงเดี๋ยวเพิ่งเข้าไป เดี๋ยวเดทเดี๋ยวเดท เฮ้ยฝั่งนู้นไปไหนหมดเนี่ย อ๋อเราต้องเฝ้าตรงนี้เหรออย่าให้คนอย่าให้คนเข้ามาใช่ไหม ตามเพื่อนไปก็แล้วกัน ไม่เห็นมีคนเลยวะ ฝั่งนู้นไปไหนหมดวะ ชนะเหรอ น่าจะจัด หนึ่งศูนย์ อะไรกันครับนี่ ง่ายจะจัดเลยครับผม มาครับเรามาต่อกันเลยดีกว่า ผมเล่นกับบอทหรือเล่นกับอะไรทำไมมันง่ายจัง หรือว่าเพื่อนเราโหด โอ้สโมก เฮ้ยอะไรแบบ
Enemy in sight.
แตกไป มีไหม เก็บปืนคนอื่น skin สวยดิ ปืนนี้ไม่มี scope ฮะ นี่เจอละ แตกอุ้ยหัวแตก frame rate เท่าที่ดูต่ำสุดอยู่ราวๆประมาณสี่สิบเจ็ดเหมือนกันนะครับ ทุกคนดู frame rate กันเอาเองนะ แต่โดยรวมผมว่า frame rate แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะเพราะว่าความรู้สึกไม่ไม่กระตุกเลยนะครับเนี่ย ลงมาสามสิบบางจังหวะเหมือนกันนะ ชนะแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ Call of Duty Mobile นะครับ frame rate อยู่คร่าวๆต่ำสุดเท่าที่ผมดูอยู่ สามสิบสาม แล้วก็สูงสุด ห้าสิบเก้า หกสิบ ประมาณนี้นะ ผมจัดว่าไม่ได้แย่นะครับ จัดว่าดีเลย เล่นเกมเลื่อนๆเลยนะครับ อาการกระตรงกระตุกอะไรเงี้ยไม่มีเลยกับการปรับภาพกราฟิกสูงสุดเท่าที่จะปรับได้บน Redmi Note 11 Pro ใครที่เล่น Call of Duty Mobile เนี่ยผมว่ารุ่นนี้น่าตอบโจทย์ทำออกมาได้ดีเลย แบตณตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราทดสอบมาประมาณ เจ็ด นาที แบตลดไปราวๆประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ป่ะ เราไปต่อกับเกมถัดไปกันเลยดีกว่า ส่วนอุณหภูมินะครับ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง กับการทดสอบเกมแรกนะครับ มาครับผมสำหรับเกมที่สองนะฮะ FIFA Mobile นะครับ บน Redmi Note สิบเอ็ด Pro รุ่นนี้นะฮะ เป็นเกมที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะ เล่นกันแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะหนุ่มๆ จะมาทดสอบให้ดูกันเลยสำหรับการปรับภาพกราฟิกในรุ่นนี้นะฮะทุกคนครับ Redmi Note สิบเอ็ด Pro รุ่นนี้นะครับ จะปรับภาพได้ประมาณนี้นะครับ สูงสุดคือ Medium นะฮะ แล้วก็ไม่สามารถเปิด หกสิบ เฟรมได้นะครับ กราฟิกสูงสุดจะประมาณนี้เลยตอนที่ทุกคนเล่นนะสำหรับใครดูรุ่นนี้เอาไว้นะครับ มาแล้วครับผม ลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีนะฮะ ส่งไปลูกนี้ครับ จังหวะนี้วิ่งมาทางขวาครับ speed ขึ้นไปแล้ว ค่อยๆส่งเนิบๆขึ้นไปครับ ขอแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับ จะผ่านภารกิจล็อกหลบ ล็อกหลบอย่างดิจิตอลเข้าไป โอเคครับ ยังบอลมาได้ เสียบอลไป ภาพ frame rate วิ่งอยู่ สี่สิบเหรอ frame rate วิ่ง สี่สิบ นะทุกคน เปิด หกสิบ ไม่ได้แต่ว่า frame rate วิ่งอยู่ราวๆประมาณ สี่สิบ นิดๆนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ มาแล้วครับ ขึ้นมาข้างบน speed มาแล้ว ล็อกหลบ รอทางขวา ขวาเติม โอ้โห ยิงไกลไม่ผ่าน เอาละฮะ วิ่งแย่งเข้าไปแล้วครับณตอนนี้ เข้าไปสอง มาแล้วต่อบอลไปส่งบอลไปครับ เข้าหน้าไปแล้วครับฝั่งโน้นมีคน เปิดบอลไปสวยยิงจังหวะนี้เข้าไหม เอาไปแล้วครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมโอ้โห ลิเวอร์พูลครับนำเชลซีไปแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ frame rate วิ่งอยู่ราวๆประมาณ สี่สิบถึงสามสิบ นะครับก็ถือว่า ใช้ได้ทีเดียวครับไปอีกแล้วครับยิงลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านครับทุกคน ใครที่ดู Note สิบเอ็ด S ไว้นะครับความลื่นไหลประมาณนี้นะเพราะว่าใช้ชิปเซ็ตตัวเดียวกันนะ สามารถเอามาเทียบกันได้เลยนะครับ ชนะแล้วเล่นแบบชิวๆครับเราโอ้โหมีมีแบบหักหลบด้วย จะเล่นกันแบบชิวๆครับเราไม่รีบ แต่ว่าอย่าให้เขายิงเราได้ก็พอไปแล้วฮะ ส่งต่อบอลขึ้นไป มาแล้วครับลูกนี้ โอ้โหนะฮะชนะแล้วครับผมสำหรับ FIFA Mobile frame rate คร่าวๆอยู่ สี่สิบ กว่าๆนะครับยังไม่ถึง หกสิบ นะเพราะว่าเกมมันเปิด หกสิบ เฟรมไม่ได้แล้วก็ต่ำสุดอยู่ราวๆประมาณ สามสิบ ก็ถือว่าลื่นนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับว่าคนที่เล่น FIFA Mobile เนี่ยน่าจะตอบโจทย์เราเล่นไปประมาณ สิบสาม นาทีเกือบสิบสี่ นาทีแบตลดไปประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอุณหภูมิตัวเครื่องตอนนี้ก็อยู่ที่ราวประมาณ สี่สิบเอ็ด ประมาณนี้นะไปเดี๋ยวเราไปดูกันกับเกมถัดไปกันเลยดีกว่าครับมาครับผมเรามาทดสอบกันกับเกมที่สามเราอยู่กับ Genshin Impact นะทุกคนโอเคครับเมื่อกี้โดดลงมาผิดไอ้จะโดนบอสสายตาหรือเปล่านะครับสำหรับเกม Genshin Impact ครับบนรุ่นนี้ฮะทุกคนครับสำหรับการปรับภาพกราฟิกนะครับการแสดงผลนะฮะ standard ที่เปิดขึ้นมาเลยนะครับจะอยู่ที่ต่ำสุดนะครับทุกคนหรือว่าต่ำสุดๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองกันว่าเล่นไปแบบต่ำสุดแล้วก็เปิด หกสิบ เฟรมเนี่ยในรุ่นนี้จะเล่นไหวหรือเปล่าจะเล่น frame rate ได้อยู่ที่เท่าไหร่อารมณ์เสียมาถึงก็เดสมอลเลเลย คน frame rate ไหม กด frame rate ให้ดู สู้ไม่เคยได้อะยอมตายก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปสู้บอสข้างบนเหมือนเดิม เกมนี้ไม่ค่อยเล่นนะผมก็เลยอาจจะแบบไม่เก่งเท่าไหร่นะทุกคน frame rate วิ่งอยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ประมาณนี้นะกับการเปิดต่ำสุดนะครับมันมาอยู่แถวนี้นี่หว่าแต่ผมจำไม่ผิดนะ มันกับบอสมันอยู่แถวนี้ปะ ตกลงไปตายอย่างเดียว ใช่ปะวะอ้ายโดดลงไปเพิ่งเพิ่งอ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วทุกคนครับมาลุยนะครับ มาไอ้เจ้าหนูไอ้เจ้าหนูไอ้เจ้าตุ่นเต็มถึงนี่เต็มถึงโอ้สิบห้าเฟรมครับทุกคนตกลงมา สิบเจ็ดเฟรมก็มีฮะต่ำสุดเปิดหกสิบเฟรมครับ แล้วก็มาสามสิบสี่เฟรมสามสิบสามเฟรมก็มีนะฮะ ผมปรับเป็นตัวนี้ดิ ใช้ไฟยิงมันดิ มันน่าจะแพ้ธาตุไฟ ฟับตุ้มโอ้โหลงมาสิบสามเฟรมเหมือนกันครับ ตบอืม ตบมัน มันโดนผมตันแล้วผมต้องวิ่งเข้าไปใส่ skill มันนะครับแล้วก็สไลด์เข้าไปสไลด์หนอน แล้วก็ฟันฟันฟัน ต่ำสุดเปิดหกสิบเฟรม frame rate ต่ำสุดก็อยู่ประมาณสิบห้าเฟรมก็มีนะทุกคน อาจจะ lag ๆหน่อยนะฮะ โจ้ อาจ้อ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  โอ้ยสิตกสิตก ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่น้องพี่น้องหมอน ตับตับตับ ตับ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 โอ้ยผมโดนโอ้ผมโดนผมโดน skill ผมโดนหมัดปืนยางยืดโอเคครับเนี่ยทุกคนครับ frame rate ประมาณนี้เลยครับ Genshin Impact นะครับปรับภาพกราฟิกต่ำสุดนะแล้วก็เปิดหกสิบเฟรมนะครับ นี่นี่นี่ภาพกราฟิกประมาณนี้นี่นะครับแล้วก็เปิดหกสิบเฟรมนะครับทุกคนต่ำสุดเลยนะเดี๋ยวลองปรับมาเป็นต่ำสุดแล้วเล่นสามสิบเฟรมดิ frame rate จะดีไหมถ้าแบบ ไม่ปรับเป็นหกสิบนะ frame rate วิ่งอยู่ราวๆประมาณยี่สิบ นิดๆนะทุกคนยี่สิบเก้า มีตกมาสิบกว่าเฟรมเหมือนกันนะครับมีตกมาแปดเฟรมหกเฟรมนะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องเริ่มร้อนแล้วก็อาจจะแบบ frame rate ตกก็ไม่ร้อนนะสี่สิบสองนะครับข้างนอกระบบเขาบอกว่าประมาณสี่สิบเจ็ดนะครับในเครื่องนะ นี่นะฮะประมาณนี้นะครับ Genshin นะครับทุกคนสำหรับใครที่เล่นนะครับ frame rate อาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับใครที่ดูรุ่นนี้เอาไว้แนะนำว่าขึ้นไปรุ่นที่สูงกว่านี้นะครับสำหรับใครที่เล่น Genshin นะครับ frame rate หลักๆเท่าที่เล่นก็อยู่ราวๆประมาณสิบห้าเฟรมนะครับไปจนถึง สามสิบ จนถึง สี่สิบ เฟรมประมาณนี้เลยตอนนี้เราทดสอบมา ยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับแบตกินไปแล้วประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ มาครับสำหรับเกมที่สี่ครับ PUBG Mobile นะฮะทุกคนเกมนี้ก็เป็นเกมที่หลายๆคนเล่นกันแล้วก็ไม่ทดสอบไม่ได้การปรับภาพกราฟิกของรุ่นนี้นะฮะสำหรับ PUBG Mobile นะครับบน Redmi Note สิบเอ็ด นะครับเราจะสามารถเปิดภาพกราฟิกได้สูงสุดคือระดับ เอช ดี Frame Rate สูงแล้วก็ในส่วนของการปรับภาพกราฟิกสมดุลเปิดระดับ Ultra ได้ในส่วนของ Frame Rate แล้วก็ดีเปิด Frame Rate Ultra ได้นะครับก็ถือว่าปรับภาพกราฟิกได้สูงกว่าตัวที่เป็นตัวธรรมดานะครับที่เป็น Redmi Note สิบเอ็ด แต่ว่าสามารถปรับได้เท่ากับ Redmi Note สิบเอ็ด เอส เลยนะครับประมาณนี้นะฮะฮัลโหลอะไรของมันอะไรของเขาครับเนี่ยปิดก่อนปิดก่อนครับทุกคนมาเรามาเล่นกันดีกว่านะครับว่าในรุ่นนี้เล่น PUBG Mobile จะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค ผมจะปรับเป็นภาพกราฟิกระดับไหนล่ะระดับสูงสุดก็แล้วกันนะครับคือระดับ เอช ดี frame rate สูงนะมาลองดูซิว่าเล่นได้ลื่นหรือเปล่ายังไงก็อย่าลืมเข้าไปปรับการ touch นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเกมนะปรับในเกมโทโบที่ผมบอกไปในช่วงต้นคลิปนะอย่าลืมเข้าไปปรับอันนั้นสำคัญเลยนะครับโดดกันดีกว่ามาลองโดดกันดีกว่าเช่ตอนนี้ frame rate วิ่งอยู่สามสิบนิ่งๆเลยนะครับกับการเปิดภาพกราฟิกสูงสุดนะทุกคนตรงไหนล่ะตรงไหนมีเมืองล่ะ ถ้าไม่มีเมือง ก็จะ ไม่มีปืนนะข้างหน้าเรามีเมืองครับโชคดี เปิดเสียงขึ้นนิดนึง จะได้ฟังกันแบบชัดๆ ชวบสไปค์ปั๊บสไลเดอร์อ่ะไม่ใช่นะฮะ <laughs> คึบหาปืนแป๊บหนึ่งฮะทุกคน เอาปืนไปใส่ละ มันสิบอมีปืนจากบอกบอโอเคครับแต่ปืนพกก็ยังดีครับทุกคน เราก็ต้องใช้ปืนพกนะครับ โอเคครับโอ้โอ้เหมือนจะมีการปรับไจโรปะผมไม่รู้ว่าปรับไจโรมันอยู่ตรงไหนแล้วนะ เยี่ยวตัวเปิดอ่ะผมลองปรับไจโรนิดนึง อ่าปึ๊บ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 คลาสสิก เอ อาร์ ลุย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  ตอนนี้ frame rate สามสิบ ยี่สิบแปด นิ่งๆเลยนะครับถือว่า frame rate นิ่งมากๆนะ frame rate ยังไม่ drop เลย ได้ เอ เค ทุกคน โอเคครับได้ เอส เอ็ม จี มาบอกหนึ่ง แล้วก็ได้ เอ เค มาบอกหนึ่งอืม frame rate นิ่งครับสามสิบเอ็ด ยี่สิบเก้า นิ่งๆเลยนะครับ ใครอยากได้ frame rate สูงกว่านี้ก็ปรับ ต่ำลงมานะครับแล้วก็เปิดเป็น frame rate ultra ก็ได้นะครับ มันจะวิ่งได้สูงกว่านี้นะทุกคนแต่ถ้าเน้น detail ก็ประมาณนี้ ถือว่าปรับ frame rate ได้สูงมากนะเมื่อเทียบกับรุ่น Note สิบเอ็ด ธรรมดานะครับแต่ว่าใครที่สนใจ สิบเอ็ด เอส อยู่ก็พอๆกันกับ สิบเอ็ด เอส แน่นอนนะครับเพราะว่า ชิปเซ็ตมันตัวเดียวกันการ touch ก็ค่อนข้างตอบสนองดีนะครับ มือไปโดนก็ ติดปุ๊บปุ๊บปุ๊บยิงอะไรอย่างนี้นะครับไม่มีปัญหา วิ่งไปตรงโน้นซิมีคนไหมความดังลำโพงผมให้กลางๆนะครับความดังเนี่ยรู้สึกว่าเท่าที่เคยไปวัดกับตัวธรรมดาเหมือนลำโพง Note สิบเอ็ด ธรรมดาจะดีกว่านะทุกคนจะดังกว่ารุ่นนี้นะครับแต่ก็พอได้ยินเสียงพวกเท้าอะไรอยู่นะ ไม่ได้แย่นะครับการทัชติดนิ้วมากนะเวลามือไปโดนก็คือแบบ ลั่นปะมุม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 เลยถึงจะไม่มีคนก็ตาม ไม่มีบอทให้ยิงเลยเนี่ยคนไม่เอาก็ได้เอาบอทก็ได้ไม่เอาคนเอาบอทวิ่งไปนะวิ่งไปพี่ตูนวิ่งไปพี่ตูนวิ่งไปพี่ตูนประมาณนี้นะครับสำหรับ PUBG Mobile นะครับเอาเป็นว่าคร่าวๆก็แล้วกันนะทุกคนสำหรับใครที่ดูรุ่นนี้เอาไว้นะครับแต่ถ้าอยากจะปรับ frame rate สูงๆขึ้นมาหน่อยก็แนะนำปรับลงมาสักระดับดีก็ได้นะครับแล้วก็เล่นเป็น Ultra นะครับรับประกันเลยว่า frame rate นิ่งแน่นอนนะครับเนี่ยวิ่งมาเห็นไหมขึ้นไปสามสิบเก้าเห็นไหมสามสิบเก้าเฟรมประมาณนี้นะครับสี่สิบเอ็ดเฟรมเห็นไหมใครที่เล่นเกม PUBG ดูรุ่นนี้เอาไว้ก็ถือว่าสอบผ่านนะผมว่าด้วยราคาที่ให้มาบางรุ่นยังไม่สามารถปรับ frame rate ได้สูงระดับนี้เลยนะครับในราคาที่พอๆกันกับรุ่นนี้วิ่งสี่สิบนิ่งๆเลยนะครับสำหรับการปรับเป็น Ultra แล้วก็เปิดภาพต่ำสุดนะฮะ การ touch ไม่มีปัญหาแน่นอนนะฮะณตอนนี้นะครับเราทดสอบมาประมาณ ยี่สิบเก้า นาทีนะครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กินแบตไปแล้ว เก้าเปอร์เซ็นต์ กับการเล่นเกมครึ่งชั่วโมงนะฮะ แล้วก็อุณหภูมิตัวเครื่องนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าคุมความร้อนได้ดีเลยนะฮะ มาเรามาดูกันต่อกับเกมสุดท้ายครับ ROV ฮะทุกคนครับครับ การปรับภาพกราฟิกในรุ่นนี้ เราสามารถปรับภาพกราฟิกได้สูงสุดระดับนี้นะ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ frame rate สามารถเปิดเป็น หกสิบ เฟรมได้นะทุกคนโอเคครับ เรามาดูหน้าโหลดกันดีกว่านะฮะ ตอนนี้ Redmi Note สิบเอ็ด Pro โหลดได้ครึ่งหลอดแล้วนะครับ แต่ว่ามีคนโหลดเร็วกว่าเรานะ แต่ก็ถือว่าไม่แย่นะสำหรับการโหลด map อยู่อันดับต้นๆเลยนะ เพราะว่ามีบางคนที่โหลดยังไม่ผ่านเลยเห็นไหมทีมเรา
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับ มาแล้วครับผม เปิดอะไรได้ไหมอ่ะ ทุกคนดู frame rate กันเอาเองเด้อ
Prepare to engage.
ขออนุญาตบวกก่อนนะครับ frame rate หกสิบเอ็ด นะนะตอนนี้ ไปเลนกลางก็แล้วกัน ไปเลนกลางก็แล้วกัน เฮ้ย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 เอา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 เล่นอะไรของนายวะเนี่ย นี่แหละ เอาเล่นอะไรของเขาครับเนี่ย ทำอะไรของเขาครับเนี่ย ไปลูกดันมาถึงก็ดัน ดันป้อมเลยจ้าโอเคถอยอ๋อเมื่อกี้เขาทำอะไรของเขาวะ น่าจะหลอนเปล่า มาละ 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 ไอ้ มีการ มีการต่อยแล้วก็สไลด์กลับด้วย ยังไงเรา อะไรล่ะ อะไรล่ะ เอาเปล่า เอาเปล่า อีนิดเดียว อืมอืมอืมมันวอนในนี้มันวอน เอา เอามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอาวิ่งเข้าป้อมอีกแล้ว วิ่งเข้าป้อมอีกแล้ว วิ่งเข้าป้อมอีกแล้ว
First blood.
ถอยกันครับถอยกันเอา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 ยังไงเราเอาเปล่า เอาเปล่า
An enemy has been defeated.
เอาเปล่าเอาเปล่าล่ะเอาเปล่าล่ะ เอาเปล่าล่ะเอ้ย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 โอ้โหตาย เอา
An enemy has been defeated.
แทนที่จะเอาแทนที่สิเอา ultimate skill ก่อนเนาะเอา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 ไอ้นี่ใจร้อนซะเหลือเกิน คนนี้ใจร้อนซะเหลือเกิน ผมว่าต้องอยู่แถวนี้แหละ ผมว่าเขาต้องอยู่แถวนี้แหละอยู่ข้างล่างเหรอ ช็อตช็อต ช็อตช็อตช็อตเอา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 ยังไงโอ้โหมันต่อยเจ็บว่ะ ไอ้นี้มันต่อยหนักต่อยหนักเอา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  อืมเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เอาอะไรอะไรอะไรจะเอาไหมจะเอาก็ออกมา มางุกงักงุกงิกเอาเอาอันนี้ออกมาเอาเอาหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนนะ ไปแล้วไปแล้วมาอยู่แล้ว เอาเอาดิเอาดิเอาปะล่ะ ปะล่ะปะล่ะ อืมเพื่อนเราไปไหนหมดวะเนี่ย หุนหวยหุนหวยทุกคนผมหุนหวยมาก
Your tower has been destroyed.
ยังไม่ฟื้นยังไม่ฟื้น กลับเมืองกัน
An ally has been defeated.
หุนหวยอย่างแรง
Enemy ultimate!
โอเคออกของกัน
An enemy has been defeated.
อ๋อเขาบวกกันข้างบนฮะ แต่เราจะอยู่เลนกลางเราจะยึดเลนกลางเอาไว้ครับ
An ally has been defeated.
เราจะไม่หลุดไม่หลุดตำแหน่งไม่หลุดตำแหน่งโดยเด็ดขาด เราจะค่อยๆ nerf ไป จนกว่าเราจะตีเลนกลางได้เลนแรก ป้อมแรกไม่ใช่เลนแรกอารมณ์เสียว่าผิดเป้าถือตลอดเลยคลิปนี้เป็นไรแวะโอ้ยเอาไหมโอ้ย
Enemy onslaught.
มันเจ็บด้วยนี่ มาแล้วฮะของเริ่มฟลูแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันท้ายเกม ไปแล้วไปแล้วปืนใหญ่มาแล้วทุกคนต่อเท่าไหร่ ไม่แตกวันนี้จะแตกวันไหน นั่นไงผมบอกแล้วไม่แตกวันนี้จะแตกวันไหน อะไรล่ะเรา
Enemy has been defeated.
อะไรล่ะเอาเอาเอา ล็อกกับเราอะล็อกเหรอล็อกกับเราอะล็อกเหรอล็อกเหรอครับ ล็อกกับเราอะล็อกเหรอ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 นี่เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ข้าวแบบนี้ตายมาหลายรายแล้วนะ
Your team has destroyed a tower.
ไปแล้วครับสองป้อมหวานเจี๊ยบเลยฮะทุกคน
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ยมีคน มา มีคนมาแล้วกลัวปะล่ะกลัวปะล่ะกลัวที่ไหนอะ
An enemy has been defeated.
จะเอาก็ออกมาพ่อหนุ่ม ฮะไอ้หนีก่อนหนีก่อนแต่รอ cooldown skill ก่อน ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้เอาเป้าเอาเป้า
Shut down!
เอาเป้าเอาเป้า อ่า อ่า
Your team has destroyed a tower.
อ่าเรียกเพื่อนกันนะ
An enemy has been defeated.
ไม่ได้ไม่ได้เรา สุ่มสี่สุ่มห้าโอ้โหสองตัวสองตัว วิ่งดิครับวิ่งดิครับรอเลยครับ เอาเอามาอย่างนี้ก็เสร็จดิครับอย่างนี้ก็เสร็จดิครับอย่างนี้ก็เสร็จดิครับผมอย่างนี้ก็เสร็จดิครับผมอะไรล่ะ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 ครับ
Has destroyed a tower.
เอาดิเอาดิ บวกไปดิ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  บวกไปดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ เอาดิ
An enemy has been defeated.
เอาดิ อี
An ally has been
โอ้ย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 เพื่อนหนีเพื่อนหนี บัตเตอร์ไฟหนีอารมณ์เสีย
double kill. You have been
หนีก่อนบัตเตอร์ไฟเอาละเพื่อนเข้าบัตเตอร์ไฟไปไหน ได้อยู่ตัวนี้เอาเรื่องครับคนนี้เก่ง สวยสวยสวยนี่แหละ ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปเพื่อนสวยสวยป้อมช่วยคลิปช่วย เออแตกหนึ่งสวยพี่สวย มาเรามาต่อครับ
An ally has been defeated.
เราจะ โอ้โหป้อมมันแตก สองทางแล้วนี่หว่าทุกคน บอกได้แค่เลยครับ
An enemy has been defeated.
ว่าหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับแบบนี้ เขาจะด่าเราไหมถ้าเราแบบว่ามัวแต่ตี ตีคลิปแล้วเขาบวกกันแล้วเราไม่เข้าอะไรเงี้ย
Your team has destroyed a tower.
ถอยละถอยกันเพื่อนถอยแล้วอยู่ทำไมอ่ะ
You have defeated an enemy.
เพื่อนถอยแล้วอยู่ทำไมล่ะครับ โอ้โหเพื่อนมันมาสองตัวเลยเพื่อน ซอยไข่เนี้ยซอยไข่เนี้ย ซอยไข่เนี้ย frame rate มีตกเหมือนกันนะฮะลงมาห้าสิบ
Destroyed.
สี่สิบเจ็ดเหมือนกันนะทุกคน
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ frame rate เริ่ม drop ลงมาเหมือนกันนะครับ
Enemy has been defeated. Nice assist.
frame rate ลงมาสี่สิบนิดๆเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องร้อนหรือเปล่ามันก็เลย drop drop ความเร็วลงนะครับ แตกไปแตกไป
You have defeated an enemy.
เอาไหมล่ะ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 สวย
Your team has destroyed a
ถอยกันเพื่อนถอยกัน โอ้โหน่าจะถอยนะครับ frame rate มีตกลงมาเหมือนกันนะครับทุกคน frame rate มีตกลงมาเหมือนกันนะเท่าที่ลองลองเล่นนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ความร้อนเครื่องเท่าไหร่แล้วเนี่ยเหมือนกับเครื่องจะร้อนๆนะสี่สิบสอง สี่สิบสามนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าความร้อนเครื่อง สูงขึ้นมาหรือเปล่ามันก็เลยทำให้ frame rate ตกนะฮะจากแรกๆเราเล่น หกสิบ หกสิบเอ็ดนะ
Ultimate.
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เอา skill นี้ก่อนก็แล้วกัน โอ้โห ต่อผม เอายังไง
Enemy double kill.
จะปิ้วๆใส่ผมมาเนี่ยตอนนี้ เอายังไงเรา เอาไหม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 อีไม่น่าเรียกกลับเลย
Bloodbath. Enemy ultimate.
แตกไปหนึ่งแตกสองไหมแตกสองไหมแตกสองครับผมแตกสอง
Shut down.
แตกสองสวยพี่สวย
Double kill.
เอาดีพี่เริ่มแรงแล้วนะพี่เริ่มแรงแล้วนะของพี่เริ่มฟลูนะ
Shut down.
เอ้ยคลิปใหญ่เข้าไปแล้วฮะ โอ้หนีดิครับอยู่ทำไมอ่ะอยู่ทำไมอ่ะ อยู่ทำไมอ่ะเอาดิเอาปะล่ะ หนีดิครับอยู่ทำไมล่ะครับหนีดิครับ หนีดิครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่ทัน
You have been defeated.
เขาเป็นลึกเกินครับเป็นลึกเกิน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ชนะแล้วโอ้โหจบแบบ Easy eSport นะครับโอเคประมาณนี้นะฮะการทดสอบเล่นเกมบน Redmi Note สิบเอ็ด Pro รุ่น สี่จี เกมที่เอามาฝากไม่ว่าจะเป็น Genshin PUBG ROV Call of Duty นะครับหรือว่าจะเป็น FIFA Mobile กับการปรับภาพกราฟิกในแต่ละเกมที่เอามาฝากในคลิปนี้นะฮะโดยรวมถามว่าเป็นไงบ้างเล่นเกมจัดว่าดีครับแต่ว่าเท่าที่เล่นเกมสุดท้ายอย่าง ROV เนี่ยมี frame rate ตกเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องมันเริ่มร้อนและ frame rate ก็เริ่มตก frame rate ต่ำสุดเท่าที่ดูอยู่ราวๆประมาณ สามสิบ เฟรมประมาณนี้นะครับแล้วก็ใครที่เล่น Genshin Impact นะในรุ่นนี้นะครับปรับภาพได้ไหวอยู่ที่ต่ำสุดนะครับแล้วก็เปิด หกสิบ เฟรม frame rate ก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยส่วนความร้อนนะครับสูงสุดเท่าที่วัดได้จะอยู่ราวๆประมาณ สี่สิบสาม นะครับก็ถือว่าคุมความร้อนได้ดีอาจจะเป็นเพราะว่าความร้อนด้านในเนี่ยมันสูงนะแต่ว่าด้านนอกมันไม่สูงมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ร้อนนะครับจริงๆ ซี พี ยู ด้านในอาจจะร้อนแหละมันก็เลย drop ความเร็วลงทำให้เราเล่น ROV เกมสุดท้าย frame rate มันตกนั่นเองแบตเตอรี่นะครับเริ่มต้น เก้าสิบหก ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเล่นมาราวๆประมาณ ห้าสิบ นาทีประมาณนี้กินแบตอยู่ราวๆประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับหวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันหวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมสวัสดีครับ